โอเค โอ้โห รอบนี้ pawn เขาสูงมากเลยผมทำไงดี I will try to open up the rook นะครับ I will try to open up the rook. โอเค I will try to open up the rook นะครับ for นี่ both wing เลยนะครับ เจอคู่ต่อสู้ที่เล่นเป็นนะ block block block. โอ้ What should I do? What should I do นะครับ What should I do? Take? No. โอ้ถ้าบล็อกผมจะแพ้หรือเปล่า โอเค ผมไม่รู้นะ ผมไม่มั่นใจ I'm not sure. อืม pawn เต็มหน้าบ้านเลย โอ้อืมคู่ต่อสู้เขาเดินดีอ่ะ ผมงงมากเลย ผมไม่รู้กลยุทธ์ที่จะไปสู้กับเขาเลยเป็นอะไรที่หนักหนามาก มาผมติดมาก What to do? คือ hopeless มากๆเลย It's doing nothing and it's just gonna die. Yeah. Oh my God. We try to open up everything. บล็อกบล็อกไม่ใช่strategy ที่จะรอดนะดูไปดูมาบล็อกบล็อกไม่น่าจะรอดบล็อกถ้าบล็อกทั้งหมดนะจะต้อง open up something นะครับ โอเค I don't care. Moving the knight นะครับ ผมว่าผมเห็นไอเดียแล้ว Knight go here and take this แล้วก็ตีมันแตกๆไปจะ have some chance to survive นะครับ This should be good. And okay, I have plan. ผมมี plan แล้วนะผมจะ sack this bishop นะครับเดี๋ยวจะ sack bishop ตัวนี้เพราะมันเหมือนเม็ดแล้วก็ไม่น่าจะดีฮะ ผมน่าจะกินก่อนแล้วเพื่อที่ open up แล้วก็ผมต้องเปิด rook ให้ได้นะอ๋อ ผมว่าผมเข้าใจแบบอันนี้มากขึ้นอีกนิดนึงละผมต้องเปิดให้มันใช้งานได้เหมือนเปิด rook เปิด rook แต่อันนี้มัน ผมไม่เห็น way เลยที่ผมจะ open up the rook นะครับ จะ waiting นะ waiting move bundle กับพอร์ตนะครับไหวนะครับ Take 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 โอ้ lost 4 pawn นะครับ ผมไม่เห็น way เลย เราจะรอดจากเหตุการณ์นี้ไปได้ยังไงนะ ว่า waiting นะ for him to make some error กินแล้วกัน เขาเดินเร็วมากแบบเขาได้เปรียบผม ไปลองผมมาผมทรมานมาก โซ่แบบนะครับ This bad, so bad. Break to open up the rook. You sacrifice nearly everything นะครับ To activate the rook นะครับ This rook. ผมไม่ชัวร์ควรจะ sack rook ไหมแต่ว่ามัน doing nothing มากๆเลยนะครับ ไม่เวลาแล้ว โอเคผมกินก่อนแล้วเขาพลาดแล้วเขา blunder นะ โอ้ผมโชคดีแล้วผมมีโอกาสรอดแล้ว ผมเห็นไอเดียแล้ว take แล้วก็เอา queen ไปข้างหลังนะครับ sac นะครับ sac รอดตายหวุดหวิดนะครับเพราะเขาพลาด หลังรั่วนะครับเราจะเข้าไปข้างหลังเขานะครับ แต่ผมจะกินทั้งหมดเลยก็ยังอันตรายเพราะว่าผมน่าจะต้อง save king มากันแล้ว นี่ต้อง ด้วยความที่ตอนแรกผมเสียไปเยอะนะ ผมจะต้องหาทาง save king ผมให้รอด สี่ ออกจากตลาด โอเค ลูกก็คุณหลบไม่มีอะไร โอเค king safe แล้วนะครับน่าจะไม่มีอะไร เหมือนกองทัพชาวนาเลยนะครับ ไม่แคร์ I don't care นะครับ I don't care เดี๋ยว take ตรงนี้ก่อนเพราะตรงนี้อันตราย โอเค โอเคจะ take โอเคไม่แคร์ โอเค I don't care I don't care The rook protect นะครับ A grand นะครับ I don't care โอเคผม take ไม่แคร์ Bishop can block Block Pick it up นะครับ คลิกนะครับ Pick it up โอเคตอนนี้น่าจะจบแล้วนะครับ โอ้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลนะครับทางเพจ Facebook และ GMwarot ทาง YouTube นะครับ ส่วนท่านใดที่ สนใจคลิปดูย้อนหลังก็สามารถมาสมัครเรียนกับผมได้นะหมากรุกไทยก็เป็นคลิปดูย้อนหลังใน Facebook กลุ่มปิดนะครับส่วนถ้าเป็นหมากรุกสากลก็ add ไลน์ Tigerden Chess นะครับ @tigerdenchess นะครับ เพื่อเรียนรู้สากลมีทั้งคลิปดูย้อนหลังนะครับแล้วก็แบบเรียนสด นะครับโอเคครับสวัสดีครับ